อ่าเป็นไงฟังกันเพราะๆไปแล้วนักแสดงเรามานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่า ใช่แล้วมาอยู่กับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
บ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะขอต้อนรับนะคะนักแสดงภาพยนตร์เรื่องเก๋าเกรีย
สวัสดีครับคุณพิมคุณโอ๊ต
มี producer
นวู้ producer
producer หนึ่งคน
ครับอ่าให้แนะนำตัวเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
อ่าผมทอนนะครับ T O N หรือว่าภาษาไทยก็จะเรียกว่าอาจารย์ต้นนะครับแล้วก็อ่าทำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สี่แล้ว
อาจารย์ต้น ค่ะ
นะครับมาช่วย produce แล้วก็มีคุณบอยเล่นน้องพิก้าเล่นนะครับแต่เมื่อกี้เห็นฟังกันว่าถามว่าเก๋าแปลว่าอะไรเกรียนแปลว่าอะไรเดี๋ยวจะมาให้คำตอบให้
อ่า
อ๋อ
ทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
อ่า
อ่านางเอกแนะนำตัวหน่อย
นางเอกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิก้าอัมพิกาค่ะ
พิก้า
ก้า
พี่ก้า
พิก้า
โอ้ชื่อแปลกนะ
เออ
เดี๋ยวนี้คนจะดังต้องชื่อแปลกแบบนี้แหละ
เออ
เออ
กล้ามากครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรดี
พริกเกลือ ฟังแล้วจะเป็นพริกเกลือ
พริกกับเกลือ
เดี๋ยวก็เป็นพริกป่นไป
พี่ฝนเออ
เออ
อ่ะก็
ครับอ่าพูดถึงชื่อ
พี่ก้าแล้วก็พี่อาจารย์ต้น
เดี๋ยวรอ
เขาพูด
อาจารย์ต้นก็ได้ครับ
อาจารย์
อาจารย์ต้นดูขลังดี
อาจารย์ อาจารย์ต้น
อาจารย์ต้นดูขลังดีเข้ากับเรื่องเข้า
เข้ากับเรื่องไงเออเข้ากับเรื่อง
เดี๋ยวรอพี่บอย
กับเรื่อง
AF มาด้วย
อ่าอยู่ตรง
อืม
อีกแป๊บหนึ่งอ่ากำลังมาเนาะอ่าพูด
เรียบทางด่วนแล้วครับเกือบถึงแล้ว
ค่ะ
ถึงชื่อหนังก่อนละกันเก๋าเกรียน
เรื่องถึงชื่อหนังก่อนก็ได้
เห็นบอกว่าจะให้คำตอบเราที่เราสงสัยกันเมื่อ
เก๋า
ครับว่ามัน
กี้
คืออะไรเกรียน
เมื่อ
คืออะไร
คือ
กี้นะ
อ่าที่พี่โอ๊ต
อะไร
อ่าเก๋านี่ก็คงน่าจะเข้าใจกันเพราะมันเป็นภาษาไทย
สงสัย
ครับ
นะครับ ก็แปลว่ามีประสบการณ์แล้วเก่งแล้วนะฮะสุดยอดแล้วอ่าเกรียนเนี่ยจริงๆประวัติของคำว่าเกรียนเนี่ยมันมาจากเกม Ragnarok นะฮะ
ครับ
ถ้าใครเล่นเกมออนไลน์
อ๋อ
Ragnarok เนี่ยไอ้พวกที่มาเล่นกันใหม่ๆ
ค่ะ
หรือ newbie หรือพวก noob พวกนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเกรียน
ครับ ใช่
นะก็เกิดคำว่าเกรียนขึ้นมาโดยท่านหยงนะฮะประธานาธิบดีประเทศเกรียนเนี่ยได้ใช้คำนี้ขึ้นมาเรียกพวกนี้เพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนแต่พวกนี้เนี่ยเขาจะพูดแรงมากเขาจะด่ากันทั้งทั้งทั้งทางเว็บไซต์นะครับด่ากันจน
ครับ
อืม
แอดมินลาออกอะไรกันประมาณอย่างเงี้ยเราก็เอาคำว่าเกรียนเนี่ยที่เราเจอในเว็บไซต์ข้อมูลต่างๆ มาใส่ลงไปในหนังนะฮะเราก็ในหนังของเราเนี่ยมี
ครับ
Ragnarok ผสมอยู่จะมีตบเกรียน
อ่า
นะฮะแต่จริงๆเขาไม่ได้ตบกันทางทางทางออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้ตบกันจริงๆ
ครับ
เขาจะตบกันแบบว่าใช้ใช้โลโก้ใช้ไอคอน แต่ว่าตัวของในหนังเราเนี่ยตบจริงเจ็บจริงเดี๋ยวไปดูว่าเกรียนคนไหนโดนตบเนี่ยต้องไปดูนะฮะส่วน
ตบตบเกรียนจริงๆเลย
อืม
อาจารย์เนี่ยก็มีสามคนอาจารย์เฮงอาจารย์เพี้ยน
ครับ
อาจารย์โกย
ครับ
นะครับอาจารย์เฮงก็แสดงโดย
นคร
นาคอมนะครับ
อ๋อ
เรื่องนี้ต้องบอกว่านำแสดงโดยนาคอมจริงๆ ใครที่เป็นแฟนแฟนนาคอมต้องไปดูนะครับนาคอมเล่นเยอะมาก
ค่ะ
ไม่รู้ว่า 90 นาทีนี่เป็นนาคอมสักร้อยนาที
เอ๊ะหรือว่าเปลี่ยนบทนะคอมเป็นพระเอกแทน
เป็นพระเอกหรือเปล่า
ใช่
ได้ไหม
คือเอาขึ้นหน้าเลย คือตอนแรกเนี่ยเราจะเป็นเกรียนเก๋าคราวนี้เห็นนักคอมเยอะปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นเก๋า
ครับ
เก่าเปลี่ยนอ๋อ
เกรียน นะฮะ อาจารย์เพี้ยนก็เล่นโดยนายโยง
อาดู
อาดูก่อนอ๋ออาดูใช่ใช่
อาดูค่ะ
ครับ
อาดูเล่นเป็นอาจารย์เพี้ยนนะฮะ แต่แล้วก็มี character แต่ละคนแล้วก็นายโยงเล่นเป็นอาจารย์โกยคือ
โอย
ครับ
กลัวผีชอบวิ่งไป ทุกคนก็จะมีอาวุธมีพลัง power วิเศษ เก็บเลเวลกันปุ๊บมาจนเป็นรุ่นเก่า แล้วก็มามาปราบผีนะฮะ
ครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วมันมีความอ่าลึกซึ้งอยู่ในนั้นว่าเขาทำไมถึงต้องเป็นเก๋ากับเกรียนมันเป็นการ balance ระหว่างคนที่เป็น rookie กับคนที่เป็นเซียนแล้วนะฮะมาผสมผสานกันอย่างลงตัว
อ๋อ
ก็ออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องเก๋าเกรียน
อันนี้คืออิงเกมเหรอคะหรือว่าไงคะ
อิงเกมนิดหน่อยฮะมีบ้าง
อ่าสับมาจากเกมไง
สับมาจากเกม
เออ
แต่หนังเนี่ยคือคือหนังในคนที่ชอบดูหนังในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นหนังประเภทผีสนุกสนุก
ผีวิ่งลงตุ่ม
ง่ายๆวิ่งลงตุ่มนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เราจะไม่ก๊อปปี้ลงตุ่มไปดูได้ฮะเราจะลงอย่างอื่น
อ๋อ
ในหนังต้องไปดูครับ
ลงอะไรอะคะ
มันลงอย่างอื่นฮะ
อ๋อลงอย่างอื่น
มีเมื่อกี้เขาบอกผีกับหมีต้องพูดให้ชัดใช่ไหมไปดูกันดีๆว่าลงอะไร
อ่า
อ๋อ
จะตรงเป็นเป็นช่วงที่อ่าอ่าซาวแท็กขึ้นพอดี
ครับ
ค่ะ
ของผีกับหมี
แล้วก็เล่นมุกพวกต่อปากต่อคำใช่ไหมครับ
ต่อปากต่อคำ
ต่อปากต่อคำแล้วก็มุก character ชัดๆของนักแสดง
อ่า
ค่ะ
เห็นว่านักแสดงตลกเยอะ
character ของนักแสดง คือคือจริง ๆ หนังเรื่องนี้ถ้าดูดูจะเข้าใจว่ามันอ่าไม่เหมือนหนังปกติ หนังปกติเนี่ยเขาจะดำเนินเรื่องคืออ่า beginning middle ending ของเราจะดำเนินเรื่องเหมือน live show
ครับ
นะฮะเป็นการเป็นการออกสดนะฮะก็จะมีการผิดพลาดผิดพลาดบ้าง แต่ว่าเราจะเราจะไม่ตัดเราจะโชว์ไว้อย่างนั้นเลยว่า โอเค อันเนี้ยมันเป็นเกรียนแบบไลฟ์นะฮะแต่ว่าก็จะมีความสนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วใน DVD เนี่ยจะมี ending หลายแบบมาก
ครับ
นะฮะอ่าเราก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเลื่อนการฉายนิดหน่อยนะครับ ขอให้แฟนๆ ตามดูกันอยู่ก่อนนะครับ
อ่า
อืมอ่านางเอก
พูดถึงตัวบทนางเอกดีกว่าเป็นบท character ยังไงอะครับ
อ่าพี่ก้ารับบทเป็นปลิวปลิวเป็นแม่ค้าขายหมูที่ตลาด
ราคาขายหมู
แม่ค้าขายหมู
ชาวบ้านมาก
เล่นเรื่องแรกไหมคะ
อ่าเรื่องที่สามค่ะ
เรื่องที่สาม
ครับ
สองเรื่องที่แล้วนี่
อ่าล่าสุดอ่าเล่นคิวแมนเกษตรกรไทยหัวใจหล่อมาก
ครับ
ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเล่นภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ
ก่อนหน้านั้น
อืม
สองสี่ศูนย์แปด
บ้านผีปอบนี่ก็หลายภาคมากนี่ยังเราเห็นว่าขึ้นวันที่ 20 ใช่ไหม
ค่ะ
20 กันยาคือภาพยนตร์เนี่ยเลื่อนมาครั้งหนึ่งเนี่ยเผอิญตอนนั้นผมยังอยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ
ครับ
ก็บินกลับมาไม่ทันผอผู้อำนวยการคุณแอนเดอร์สัน
พัชรา
พัชราแอนเดอร์สันก็เลื่อนให้นะครับพอพี่ต้นกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ก็เลยเลื่อนกันเป็นแฟชั่นเลย
ครับ
อ่า
เลื่อนมาเพราะว่าหอแต๋วแตกก็เลื่อนนะฮะ
ครับ
โอเซไกก็เลื่อน อันนี้มันเป็นกลไกทางการตลาดนิดหน่อยนะ
ค่ะ
อ่า
ครับเพื่อเพื่อเราที่จะได้ แต่ตอนนี้เราฉายแน่นอน 29 พฤศจิกายน
ไม่เลื่อนแล้วใช่ไหมครับ
นะฮะไม่เลื่อนแล้วครับ
เรื่อง
ชัวร์
เพราะว่า sign contract แล้ว
ค่ะ
เออ
sign contract กับเคเบิลทีวีกับทีวีแล้วก็โรงภาพยนตร์สายหนังอะไรพวกนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะอ่ะ
วกกลับมาน้องขายหมูเมื่อกี้
บทบาทบทบาท
ค่ะก็บทบาทเนาะเอ่อปิ๋วเนี่ยเป็นลูกของอาจารย์อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์คงคุณพ่อชื่ออาจารย์คง จริง ๆ แล้วพี่เล่นด้วยนิดนึงนะเป็นเป็นภาคเพราะ
อ่า
ครับ
อาจารย์คงตัดออกไป เพราะว่าเอาเขาเต็มเต็ม
ค่ะ
แต่แต่อาจารย์คงนี่ตายตายไปแล้วก็เลยอ่าพระเอกปื๊ดก็เลยต้องมาตามปิ๋วให้ไปช่วยใน
อืม
ลูกสาว
ภารกิจ
ได้ครับ
ครับ
เรื่องเรื่องก็มีอาจารย์อยู่สี่คนนะฮะเมื่อกี้เรากล่าวไปแค่สามคน